สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาพบมาพ้อกับต้นคนอีสานนะครับเนาะมีต้นคนอีสานที่พาพี่น้องมามาเบิ่งอ่าน้องเพิ่นมาจากไอ อันห้วยวังนองเนาะ
ครับขอบคุณครับว่า
ครับผม มาจากครอบครัวคนรักว่าวครับผมเข้าไปเป็นสมาชิกกลุ่มได้นะครับเนาะของจังหวัดอุบลเฮานี่แหละครับ ตอนนี้ครับร่มสีเขียวครับพี่น้องเวลาอยู่ประมาณสี่โมงกับห้าโมงแลงครับผม หลังเลิกงานนะครับเนาะนี่ครับ น้องเพิ่นปล่อยครับ เบิ่งว่าวเบิ่งว่าวครับพี่น้อง ว่าว สองห้องครับสองห้องตัวตัวสีเหลืองปลายปีกลายธงชาติไทยครับผมตัวนี้มีเจ้าของแล้วบ่น้อง
ยังครับผมไว้ถามเรียนเรื่องครับพี่
อ่าน้องเพิ่นว่าเอาไว้ทะเลนครับตัวนี้เป็นใบธนูหวายครับผม ธนูหวาย ใบประมาณจักมิลยี่สิบเนาะ
ยี่สิบเอ็ดครับผม
ยี่สิบเอ็ดมิลครับจะสีดังซ้ำใดพี่น้อง แล้วก็เสียงผู้เฒ่าข้อตกหมอน
เดี๋ยวนะ
นี่ครับ ถ้าถ้าเบื้องน้องนะครับว่าเพิ่นดึงมาแนวใดนะครับน้องเบื้องนี่แหละครับ เชือกนี่ดังแบบแห้งครับพี่น้องแล้วก็ ล่มบนเดี๋ยวนี้แห้งบ่น้อง
คือว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับเต็มร้อย
ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์เต็มร้อยเนาะน้องเพิ่นว่าแต่ว่ามันสั้นนะครับตัวนี้จะเป็นเชือกอ่าเชือกกิโลธรรมดาครับผมบ่เป็นเชือกสายพานนะครับเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวที่มาสัมภาษณ์น้องเพิ่นนะครับเนาะ นี่ครับผมเบิ่ง <laughs> เบิ่งที่นะครับ เดี๋ยวนะครับจะให้เบิ่งวาว
ลมกำลังมาครับผม
ติดไฟพร้อมเลยครับพี่น้อง
ความสูงประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรครับ
นี่ครับ เบิ่งวาวครับโอ้นิ่งเป็นนิ่งครับพี่น้อง หางจากงามครับ อันนี้อันนี้มันอยู่ไกลทางรถครับพี่น้องเพราะว่าธนูก็บ่ค่อยได้ยินปานใดเนาะ แต่ว่าถ้าแล่นน้ำทงหน้าเงียบๆยามมื้อคืนนี่โอ้เด็ดเลยครับ ธนูยี่สิบมิลนะครับเนาะใบหวายยี่สิบเอ็ดมิล ดังดีครับ ว่าวก็ขึ้นดีครับผมตัวนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้เนาะ
ครับผม ก็ต้องมาค้นเองครับ
เอามาจากตัวมันนี่น้อง
ก็สี่สิมาลอง
อ๋อมามาซีเนาะ
ครับมาลองการล้านก็สิกล้าขึ้นบ่ดอก
<laughs> นี่ครับ
ย่านใส่อั่นคนตัดเนี่ย
เบิ่งนี่แหละครับวิธีดึงนะครับเนาะ มือจะมีห้อยใช่ไหมพี่น้องเบิ่งนี่แหละพูดอะ <laughs> ธรรมดานี่
เจอนรกแตกที่ว่านก็ดีนี่
เจอลมนรกแตกครับพี่น้อง
ของแท้มันโอ้ยบ่ไหวอยู่ พอได้ดูพอได้ตีกันที่กัน
แม่นครับ ขึ้นดีครับพี่น้อง ขึ้นข้างดวงจันทร์เลยครับ ขึ้นดีครับรอบนี้ครับ สองเมตรเล่นสบายนะครับไผสามารถก็ติดต่อสอบถาม ได้นะครับไอ้น้องฝากเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์แปดสี่ครับ เก้าสามหก สามสามศูนย์เจ็ดครับผม
ครับผม ก็โทรสอบถามเพิ่นได้นะครับโดยตรงเลย แต่ว่าไอ้การส่งกันยังก็ก็ยังถ้าสอบถามอีกเทื่อนึงเนาะ
หรือว่าต้องการนอกเหนือจากนี้ก็ยินดีเฮ็ดให้ครับผม
แมนครับผม
สาเร็วตามคิว แล้วแต่จังหวะและโอกาสครับผม
แมนครับผม ตอนนี้มีวาวมีวาวพร้อมจำหน่ายก็หลายตัวอยู่เนาะ
ประมาณสามสี่ตัวครับ
สามสี่ตัว
ส่วนมากจะเป็นวาล์วสองเมตรกับวาล์วเมตรแปดสิบครับ
อ๋อครับผม
ถุงปูนกับผาลมก็มีครับ
อ๋อถุงปูนก็มีงานถุงปูนก็มีนะครับพี่น้องงานงานผ่าลมก็มีครับผม
ครับ ธนูใบไว้
ธนูใบหวายธนูใบพลาสติกสามารถเลือกได้เนาะ
ครับผม
ตามราคาที่เหมาะสมครับผม <coughs> ก็สามารถแบ่งให้พี่น้องไปเล่นได้ครับผม โอ้ความสั้นสั้นนี่หลีพี่น้องครับผมขนาดเป็นเสือกกิโลได้นี่ธรรมดาเบอร์สามเนาะ
สามจุดห้าพี่
อ๋อสามจุดห้าครับผม ขึ้นดีครับ เอาไว้เบิดขึ้นกับสอดแจงครับผม ลำนี้นิ่งครับธนูดี กะใครสนใจก็โทรสอบถามนะครับเบอร์โทรก็เพิ่นก็บอกไว้แล้วนะครับเนาะ ผมก็สิปักหมุดบอกใต้ YouTube อีกเทื่อนึงนะครับเนาะว่า สามารถติดต่อสอบถามได้โอ้ยบ่ได้ถ่ายคลิปนี้มาขายของเลย <laughs> แต่ว่าว่าผมจะพึ่งสั่งเด้อ <laughs> ขึ้นดีครับผม
ลมมันทันปานใด
แม่นครับ นี่ครับพี่น้อง เรามาลองวาวนะครับเนาะมาลองวาวกับน้องเพิ่นพอดีก็เลิกงานนะครับเนาะพอดีเห็นน้องเพิ่นลองก็ มาลองมาเล่นครับ น้องเพิ่นนะครับเนาะ เห็นลมดีลมเบิดอาทิตย์ครับ พยากรณ์อากาศแม่นแห้ง <laughs> แม่นเนาะ
เนี่ย
แต่ว่าไอ้เจ้าพ่อเจ้าพ่อไก่อุบลกับไก่เคียงเด้
เนาะขอนแก่นหัวตะหอนมื้อนี้เด้อครับ
เออแม่น
ขอนแก่นครับพี่
ทักมาถามหลายแห่งเด้ว่ายามใดบ้านอ้ายสิเล่นจังซี่นะ
อ่า
ก็เลยบอกว่ามันอันนั้นนับไปอีกประมาณ สองสาม มื้อเด้อ มันยังสิฮอด ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆของต้นคนอีสาน สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ